สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ สวัสดีชาวสอง สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ นี่คือการเปิดไพ่ทั่วไปความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้าง ย้ำว่านี่คือการเปิดแบบทั่วไป อุ้มไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นทุกคนไม่ควรที่จะเอาคลิปนี้ไปตัดสินอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะนี่คือการเปิดแบบทั่วไปนะคะ เกิดวันไหนอยู่ราศีอะไร อุ้มใส่ไว้ให้ข้างล่างแล้วว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ราศีอะไรนะคะ อุ้มแบ่งตามตะวันตก แต่ก็นั่นแหละ คุณจะแบ่งตามอะไรก็ได้ คุณแล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะเลือกดูอันไหนอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าบางทีมันมีการคาบราศีกัน คาบราศีกันก็คือว่าเราเกิดตรงนี้แล้วเราอยู่ใกล้ๆกับราศีนี้อะไรประมาณนี้ ราศีมันก็จะแบบว่าในตัวเราก็จะเหมือนมีสองราศีอยู่ด้วยกัน แล้วไม่พอนะ เรามีลัคนาในตัวเองอีกอะไรอีก มันค่อนข้างที่จะเยอะ ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงเนาะ ดังนั้นคลิปไหนถูกใจสำหรับคุณอะไรสำหรับคุณ คุณก็ดูคลิปนั้นแหละค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นะเดี๋ยวมาเริ่มเปิดไพ่กันเลยอะไรกันเลยนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ อันนี้อุ้มเป็นการเปิดไพ่แบบสดๆอะไรสดๆนะคะ ดังนั้นมันจะช้าไปนิดนึงนะคะ ดังนั้นถ้าพวกคุณรีบสามารถสคริปต์ไปก่อนได้เลย สองสาม นาทีแล้วแต่คุณสคริปต์ไปเลยนะคะ ขอดูตัวตนของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ด้านความรักความสัมพันธ์ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บ้างคะ ขอตัวตนของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์สามใบค่ะ King of King of Wands King ถือไม้เท้า เจ็ดถ้วย เก้าถ้วยนะคะ เหมือนคุณกันกำลังดูอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ เหมือนคุณกำลังจ้องอยู่อะไรอยู่ คราวที่แล้วก็จ้อง คราวนี้คุณก็จ้องไปอีก <laughs> ขอปักหมุดนิดนึงนะคะ สองเหรียญ The Star Four of Cups The Magician Five of Swords แปดดาบ The Hierophant Ace of Swords กันจ้า ไพ่ไม่ได้แตกต่างจากเดิมอะไรเดิมมากเท่าไหร่เลย ถ้าจำไม่ผิดชาวราศีกันย์และลัคนากันย์คล้ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วรอบนี้คุณก็คล้ายๆแบบนี้อีกแล้ว เออนั่นแหละค่ะ มาค่ะ ดูตัวตนของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ กันกำลังจับตาอยู่ จ้องมองอยู่เป็นคิงถือไม้เท้านะคะ คุณกำลังจ้องมองและจ้องมังหนักมากอะไรมากนะคะ ว่าแบบ เฮ้ย เขาคนนี้ยังมีใครอยู่อีกไหม เขาคนนี้ปิดบังอะไรฉันหรือเปล่าหรือเปล่า ทำไมพอราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงนี้อาจจะได้ยินข่าวทางด้านไม่ดีจากเขาคนนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง อะไรนิดนึงนะคะ ทำไมทั้งๆที่เขาเปลี่ยนตัวเองแล้วอะไรแล้ว ชาวราศีกันย์ก็รับรู้นะ แต่คราวนี้มันมีเสียงเข้ามาหาคุณ มีใครมาพูดมาบอกมาอะไรกับคุณตลอดเวลา ว่าเขาอย่างนู้นนะ เขาอย่างนี้นะ เขาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเริ่มละ เริ่มแบบในใจเริ่มแบบ อืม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 จะอยู่นิ่งไม่ไหวแล้ว จะอะไรไม่ไหวแล้ว อยากจะระเบิดเต็มทีแล้ว อยากจะอะไรเต็มทีแล้วนะคะ แต่คุณก็พยายามสะกดตัวเองไว้ อะไรตัวเองไว้ พยายามใช้สติ พยายามหาเหตุผล พยายามหาอะไรนู่นนี่นั่นสารพัดนะคะ เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า เก้าถ้วยมาอีกแล้วเนาะ เจ็ดถ้วยก็มาเนี่ย เป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบ จากชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ก็ยังรู้สึกว่าอยู่กับคนคนนี้ก็มีความสุขอยู่ดี อะไรอยู่ดี ถึงมีเรื่องทะเลาะกันบ้าง เรื่องไม่เข้าใจกันบ้าง เรื่องนู่นนี่นั่นกันบ้าง แต่คุณสองคนก็อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุข คุณอยู่กับเขา เขาก็มีความสุข เขาอยู่กับคุณ เขาก็มีความสุขนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนความสุขมันค่อยๆหายไป อะไรหายไปนิดนึง เพราะชาวราศีกันย์ช่วงนี้เป็นคนที่ขี้สงสัยมาก ขี้จับผิดมากนะคะ จับทุกอย่าง เช็คทุกอย่าง เป็น King of King of Wands ขนาดนี้นี่คือเป็นคนที่แบบว่าถ้าเช็คโทรศัพท์ได้ก็คงจะเช็คไปแล้วนะคะ หรือหรือเช็คไปแล้วนะ <laughs> คือแบบอะไรก็ช่างที่มันสามารถเช็คได้ สามารถที่จะทำให้เราสบายใจได้ ฉันทำหมดอะไรหมดนะคะ โอเคมาดูตัวตนเขาคนนี้ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บ้างนะคะ คือเขาตอนนี้มีสองเหรียญเข้ามา มี The Magician กับห้าดาบเข้ามานะคะ เขาเริ่มลังเลในตัวคุณแล้วนะ เขาเริ่มจะไม่เชื่อใจคุณแล้วอะไรใจคุณแล้วเนาะ เหมือนเขารู้สึกว่าตอนนี้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเยอะมาก ไม่เหมือนคนคนเดิมที่เคยรู้จัก ไม่เหมือนคนคนเดิมที่เคยคุยด้วยอะไรด้วยเลย เหมือนชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เหมือนเป็นคนที่ให้อภัยเขาแล้ว ก็ไม่เหมือนให้อภัยจริงๆ เขา เขาไม่สามารถรับรู้ความจริงใจจากในใจคุณได้อะไรคุณได้ในตอนนี้แล้วอะค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ เขารู้สึกถึงความสงสัย เขารู้สึกถึงแบบว่า นี่เธอเชื่อใจฉันจริงๆไหม เธอให้อภัยฉันจริงๆไหม เธออยากให้ฉันกลับเข้าไปในชีวิตเธอจริงๆหรือเปล่า ทำไมตอนฉันกลับไป ทำไมดูเธอแบบว่า ไม่ค่อยจะแบบ ถามว่าแคร์ไหม คือแคร์มาก แต่ในความรู้สึกของเขาคือแบบว่า อารมณ์ประมาณคล้ายๆว่า พอเขากลับไปแล้วอะ คุณก็แบบ จี้เขาเอ่ยอะไรเขาเอ่ยแบบว่า อืม บางทีก็แบบถ้าไม่จี้ไม่อะไรก็คือนิ่งๆเฉยๆไปเลย เหมือนเขากลับไปแล้วเหมือนคุณก็แบบไม่ต้องการให้เขากลับไปหรืออะไรประมาณนั้นนะคะเขารู้สึกว่าเขาเข้าถึงคุณยากเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงเพื่อให้คุณประทับใจ เขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดยังไงอะไรยังไงกับคุณดีนะคะ อืม นะ แล้วก็ไพ่หลักของคุณกับเขาเนี่ย อุ้มเชื่อว่ามี The Hierophant มาตรงนี้ มันเคยผ่านเหตุการณ์ต่างๆมานานามาค่อนข้างที่จะเยอะ คุณสองคนเป็นคนที่คบกันมา ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานอะไรค่อนข้างที่จะนานอยู่เนาะ แล้วผ่านเหตุการณ์มาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเหตุการณ์พวกนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณสองคนรู้สึกว่าแบบ หรือฉันจะพอกับคนคนนี้สักทีนึง หรือฉันจะหยุดกับคนคนนี้สักทีนึงนะคะ The Hierophant มาตรงนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบแบบว่าเกี่ยวข้องกับศีลธรรม รักสามเศร้าเราสามคน ศีลข้อสามซะส่วนใหญ่ที่ The Hierophant จะขึ้นมาอะไรขึ้นมาตรงนี้เนาะ แล้วมีแปดดาบอยู่ตรงนี้อะไรตรงนี้ พวกคุณสองคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกคุณจะทำยังไง พวกคุณไม่รู้พวกคุณจะเดินไปทางไหนหรือว่าอะไรยังไงดีนะคะ ได้แต่แบบ ก็อยู่ตรงนี้ย่ำอยู่กับที่ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลัง ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ก็ยังไม่ไว้ใจคนคนนี้ของคุณสักทีอะไรของคุณสักที คุณก็ยังฝังหัวอยู่ คุณก็ยังมโนอยู่ คุณก็ยังอะไรอยู่ประมาณเนี้ย แล้วคุณก็แบบ อืม มันแอบไปคุยกับใครหรือเปล่านะ เธอแอบไปอะไรกับใครหรือเปล่านะ เธอแบบ อะไรหรือเปล่า ฉันกำลังแบบจ้องเธออยู่อะไรเธออยู่ เธอเปลี่ยนไปจริงๆไหม เธออะไรจริงๆไหม อารมณ์คล้ายๆว่าจ้องแล้วก็จับผิดเกินไปอะทุกคน คือแบบจ้องทุกฝีก้าวอะไรทุกฝีก้าวไปเลยอะไรไปเลยเนาะ แต่ Ace of Swords มาตรงนี้นะคะ อุ้มคิดว่าคงจะใช้เวลานิดนึง อะไรนิดนึงกว่าความรู้สึก ความอะไรแบบนี้ของชาวราศีกันย์ถึงจะค่อยๆหายไปอะไรหายไปเนาะ ถามว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ชอบไหมที่ตัวเองเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ ชาวราศีกันย์ก็รู้สึกไม่ชอบไม่อะไรเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวเอง รู้สึกว่ามันไม่อะไร อะไรอย่างนี้เลย แต่ว่ามันแบบจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาอะไรที่ผ่านมา มันทำมาให้มันสอนให้คุณ มันทำให้คุณจะต้องเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ อืม คืออารมณ์คล้ายๆว่าชาวราศีกันย์ทำกับคนคนนั้นก็คือว่า เออถ้าแบบว่าไม่อารมณ์แบบจะจ้องก็คือแบบจ้องเอาเป็นเอาตาย เวลาไม่จ้องก็คือว่าแบบไม่สนใจเลยอะแบบ ไม่แคร์ไม่สนใจนิ่งๆไร้อารมณ์แบบว่าไม่มีความหวานให้กันเลยอะ อืมนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์รู้สึกยังไงกับคนคนนี้บ้างคะ Four of Cups King of Wands ดูเหมือนเดิม จ้องเหมือนเดิม อะไรเหมือนเดิมนะคะ ดูเหมือนเขาไม่ค่อยจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่แบบที่เราตั้งใจไว้เลย อะไรไว้เลยนะคะ เราประมาณว่าแบบ เดี๋ยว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 จะพูดไปอีกนิดนึง Ace of Ace of Coin The Fool เก้าเหรียญ Three of Coin Queen of Coin สองเหรียญ แปดเหรียญ Queen of Swords Seven of Coin นะคะ เหมือนตอนนี้ชาวราศีกันย์และลัคนากันย์มันเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันตีกันในหัวมากๆเลยมากๆนะคะ เหมือนใจนึงก็อยากจะแบบผลักเขาออกไป เหมือนใจนึงก็อยากจะให้เขาอยู่ เพราะเขาอยู่เขาก็ทำตัวนิ่งๆเฉยๆ เหมือนเขาไม่กลับมาสนใจคุณเหมือนก่อนอะไรเหมือนก่อนที่คุณรู้สึกอะนะ เขาก็รู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขาเหมือนกัน คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่สนว่าเขาไม่สนใจคุณเหมือนกัน นั่นแหละค่ะเขาคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนเขาเปลี่ยนไป เขากลับมาแล้วเขาก็ไม่ทำตัวเหมือนเก่าอะไรเหมือนเก่า เขากลับมาแล้วแล้วแบบว่าเขาก็ยังแบบว่าทำตัวแบบ เย็นชาใส่ฉันอะไรใส่ฉันเขาคิดอะไรกับฉันกันแน่อะไรกันแน่ทั้งๆที่ให้โอกาสแล้วทั้งๆที่แบบว่าเริ่มต้นใหม่กันแล้วอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงกันแล้วอะไรกันแล้วแต่ทำไมยังแบบว่ากลับเข้ามาอะไรเข้ามาแล้วแต่ก็ยังแบบไม่เหมือนเดิมอะไรไม่เหมือนเดิมอีกอะไรอีก มันเป็นความเยอะของกันหรือเปล่า <laughs> นะคะ หรือบางทีการรู้สึกว่าหรือฉันคนนี้ฉันควรจะตัดคนคนนี้ออกไปดี หรือฉันควรจะอยู่กับคนตัวเองคนเดียวดี หรือฉันควรจะแบบทำยังไงดีอะไรดี แต่ฉันก็จากไปกับคนคนนี้ไม่ได้ ฉันจากไปกับคนคนนี้ฉันก็คิดถึงเขาอะไรเขา ฉันก็ไม่อยากจะจากไป แล้วฉันอยู่ตอนนี้ฉันก็รู้สึกว่าฉันทรมาน เพราะฉันเอาแต่จับผิดเขาอะไรเขา ฉันไม่สามารถเชื่อใจเขาได้อีกเลยอะไรได้อีกเลยนะคะ แต่ฉันก็อยากจะให้โอกาสเขา ฉันก็อยากจะเชื่อใจเขาเหมือนกัน แต่ว่า คือสมองมันสั่ง แต่ว่าใจฉันก็ยังทำไม่ได้อะไรไม่ได้นะคะ ความรู้สึกของฉันที่มีให้เขาที่มันเคยให้ไปมากๆอะไรมากๆที่ผ่านมามันเคยพังทลายลงไปอะไรลงไป มันเลยทำให้ฉันรู้สึกว่าแบบ ฉันจะ ฉันก็อยากจะให้ไปอะไรไป แต่ฉันจะแบบมันจะเหมือนเดิมได้ไหม มันจะโอเคหรือเปล่า มันจะดีหรือไม่ มันจะแบบ หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบมันเป็นความแบบค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงอะเนาะคือจะถอยก็ไม่ถอยถอยก็แบบคิดถึงอยู่ด้วยก็แบบไม่ไว้ใจนะคะจะตัดเขาไปก็ไม่ได้จะอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ <laughs> ก็เลยแบบมันเป็นความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันตีกันในหัวคุณตอนนี้แล้วคุณก็ยังไม่ไว้ใจเขาไม่เชื่อใจเขาอีกยังรู้สึกว่าเขาเย็นชาใส่คุณอีก อืม นะคะ <laughs> งงไหม ไม่งงใช่ไหม คือมันเป็นความรู้สึกแบบหลายความรู้สึกมากๆเลยทำให้อุ้มรู้สึก รู้สึกยังไง ยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณแบบ อืม อย่างที่บอกขอโทษที <laughs> ขอโทษ อุ้มไม่ได้น่าบอกว่ากันเยอะนะ ขอโทษนะ ขอโทษ แล้วเขาคนนั้นรู้สึกกับกันยังไงคะ King of Wands Queen of Wands หนึ่งเหรียญ ไพ่เดิมมาอีกแล้ว ไพ่เดิมเหมือนกันเลย สอบหลายรอบแล้วนะ ห้าถ้วย Two of Wands แปดไม้เท้า สองเหรียญ เจ็ดเหรียญ Ten of Coins แปดถ้วย สิบไม้เท้า Nine of Wands Three of Wands The Emperor The Chariot อยู่ตรงนี้ดีกว่า ห้าเหรียญ Nine of Cups การนะคะ เขาคนนี้รู้สึกกับกันยังไง เขาคนนี้มีความ เขาคนนี้นะคะ อุ้มจะบอกให้ว่าเขามีแต่ความรู้สึกดีๆ อะไรดีๆมาหาคุณ ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกดีๆ อะไรดีๆ มากๆเลย อะไรมากๆเลยเนาะ นิสัยเก่าๆ อะไรเก่าๆ อะไรที่เขาชอบ balance อะไรที่เขาอะไรประมาณเนี้ย เขาพยายามที่จะสลัดทิ้งไป อะไรทิ้งไป เขาพยายามที่จะเลือกแค่คนคนเดียว อะไรคนคนเดียวเท่านั้นที่จะอยู่ในชีวิตของเขา อะไรของเขา แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนในครอบครัวของเขา เขาอยากให้คุณกับเขากลับมาคู่กันเหมือนเดิม อะไรเหมือนเดิมเนาะ แต่เขารู้สึกว่าความอะไรตอนเนี้ยสถานการณ์ตอนเนี้ยมันเหนื่อยมากๆ อะไรมากๆเลย มันมีแต่ความแบบว่าเขาพยายามเปลี่ยนตัวเองแล้วอะไรแล้ว แต่เหมือนว่าคุณไม่เห็น อืม เขาพยายามทำตัวให้ดีขึ้นแล้วอะไรให้ดีขึ้นแล้ว แต่เขารู้สึกว่าเหมือนเขา เขาพยายามพัฒนาแล้วนะ แต่เหมือน ก็อย่างที่บอกเนาะ พัฒนาแล้วแบบเหมือนคุณยังมองไม่เห็นในจุดที่เขาพัฒนา เหมือนคุณเอาแต่จ้องจับผิดเขาอะไรเขา เขาก็รู้สึกอยู่เหมือนกันว่าคุณจ้องจับผิดเขาอะไรเขา แล้วทุกวันนี้ท่าทีที่คุณทำเขาอะไรกับเขา มันค่อนข้างที่จะเย็นชา มันไม่มีความหวาน มันไม่เหมือนคนที่รักกันอะไรรักกันสักเท่าไหร่ แต่ทั้ง แต่ความจริงข้างในลึกๆแล้วอะ พวกคุณสองคนรักกัน แต่ด้วยเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มันทำให้คุณสองคนรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่สามารถที่จะแบบมาเข้ากัน เข้าหน้ากันติดได้ไวขนาดนี้ เข้าหน้ากันแบบหวานกันได้ไวขนาดนี้ อะไรขนาดนี้ มันทำให้รู้สึกว่าแบบ อืม หนักๆเหนื่อยๆตึงๆ ตื้อๆ จนบางทีเขาก็อยากจะออกไปบ้าง อะไรบ้าง อยากไปอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว อะไรคนเดียวบ้าง แต่เขาก็ไม่อยากจะออกไป ถ้าเกิดว่าเขาออกไป เขากลัวว่าเขาก็จะทำให้คุณเสียใจ และทำให้คุณแบบยิ่งแย่ไปกว่าเดิม อะไรไปกว่าเดิม ความรู้สึกของคุณอะนะคะ เขาก็เลยแบบว่า เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เขาก็ได้แต่แบบอยู่อย่างนี้ อะไรแบบนี้เนี่ยแหละ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าคล้ายๆว่าแบบตอนนี้เขาทำอะไรเขาก็รู้สึกว่าเขาผิดอะ <laughs> เขาก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คะ ทั้งๆที่ข้างในอะเขากลับมาแบบว่าอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณอะไรกับคุณแล้วนะ อยากกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้หน่อยค่ะ Two of Coins ก็ยังไม่อะไรกันอย่างนี้แหละ ก็ยังแบบห่างกันไม่ได้ อะไรกันไม่ได้ ก็จะไปไปกันทั้งอย่างนี้แหละ ทั้งๆที่ยังไม่ค่อยเชื่อกัน ไม่ค่อยเชื่อใจกันสักเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่ กันสักเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่นะคะ ยังมีความลังเลกันอยู่ สับสนกันอยู่ อะไรกันอยู่ แต่ก็อยากจะไปกันทั้งแบบนี้ อะไรกันทั้งแบบนี้เนาะ ไปกันเรื่อยๆ อะไรกันเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะมีก้อนหินบาง มันอาจจะไปสะดุดได้บางๆล้มบ้าง หรือว่ามันอาจจะแบบว่าทางที่ไปมันไม่เรียบราบเรียบ อาจจะเป็นทางลูกรังที่มันจะต้องวิ่งไปแล้วสะดุดไป มีฝุ่นไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะ แต่พวกคุณก็จะพยายามไปเนาะ จะค่อยๆไปกันอะไรไปกัน คือพวกคุณคิดว่าแบบมันจะต้องไปกันได้สิ อะไรกันได้สิ แต่ก็รู้สึกว่าแบบต่างฝ่ายต่างเย็นชา ต่างฝ่ายต่างอะไรอะ แต่ต่างแต่ต่างฝ่ายถึงจะรู้อีกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเย็นชาใส่ฉันอะไรใส่ฉัน แต่ก็ยังรู้สึกลึกๆว่าข้างในอะ ว่าข้างในยังมีความรู้สึกดีๆ อะไรดีๆให้แก่กันอยู่ ก็คือว่าข้างนอกอะ ข้างนอกที่แสดงใส่กันอะ คือความรู้สึกที่เย็นชา ความรู้สึกที่อะไร แต่เวลาคุณจ้องไปมองที่แววตาข้างในอะ คุณยังรู้สึกว่าแบบคนคนนี้ยังมีแต่ความรู้สึกดีๆให้กับคุณ คนคนนี้ต่างคนต่างรู้สึกว่าทั้งคู่อะยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอะไรให้แก่กัน อยู่ในเบื้องลึกข้างในหัวใจนะคะ แต่ว่าไม่แสดงออกไป แสดงออกมาแต่ความ ความอะไรก็ไม่รู้ ความเย็นชาบ้างแหละ ความเอาแต่ใจบ้างแหละ จับผิดบ้างแหละ อะไรบ้างแหละ คือแบบข้างในก็แบบดีกันอยู่แล้ว แต่ข้างนอกแบบ แบบ <laughs> เข้าใจฟิลไหม อืม เนี่ย เอาแต่ความเจ็บ เอาแต่ความอะไรมาแบบว่า ทั้งๆที่ความเจ็บตรงนั้นน่ะ มันคล้าย มันคล้ายๆว่ามันจะหายไปแล้ว ความอะไรพวกนั้นมันจะหายไปแล้ว แต่พวกคุณก็ยังไปดึงมันกลับมาว่าแบบว่าคนคนนี้เคยนอกใจฉันนะ คนคนนี้เคยทำให้ฉันเสียใจนะ คนคนนี้เคยทำให้ฉันอะไรนะ ฉันจะให้อภัยเขาง่ายๆดีหรอ อะไรดีหรอ ทั้งๆที่ข้างในอ่ะ คือแบบ รู้สึกดีต่อกันอ่ะ แต่ก็แบบ จะให้อภัยง่ายๆมันก็ง่ายเกินไป ทั้งๆที่ที่ผ่านมาการให้อภัยเขามาตลอดนะ พอเขากลับมาก็ยังแบบ กลับมาจริงๆไหมอ่ะ เธอดีกับฉันจริงๆไหมอ่ะ เธอมั่นคงกับฉันจริงๆหรอ อะไรกับฉันจริงๆหรอ ฉันก็ไม่อยากจะผิดเธอหรอกนะ แต่ว่าแบบ มันก็อดไม่ได้อะ มันก็อดไม่ได้ที่ทำให้ฉันต้องแบบจับผิดเธออะไรเธออยู่ตรงนี้ ฉันก็ไม่อยากจะจับผิด ฉันไม่อยากจะจ้องจะมอง ไม่อยากจะเช็คโทรศัพท์เท่าไหร่หรอกนะ แต่ฉันก็ต้องแบบ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย <laughs> นะคะ อืม ก็จะไปกันแบบนี้แหละ ไปกันได้ แต่ก็ไปกันแบบนี้ ระแวงกันไประแวงกันมา อืม มีความสุขมาก <laughs> ประชดค่ะ ประชด นะคะ ขอไพ่แนะนำชาวราศีกันย์ลัคนากันหน่อยค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกันย์ลัคนากันบ้างไหมคะ Four Wands คนคนนี้เป็นคนที่สามารถมั่นคงกับคุณได้นะ อยู่กับคุณไปได้นานๆ อะไรไปได้นานๆนะ เป็นคนที่คุณเคยโหยหา เป็นคนที่คุณเคยรอคอย เป็นคนที่คุณเคยดึงเขากลับมาไม่ใช่หรอ อยากให้เขากลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมไม่ใช่หรอ อืม อืม The Empress Two of Cups Three of Cups Five of Cups The Temperance Nine of Cups แปดดาบ The Hierophant Page of Cups อยู่ตรงนี้นะ หนึ่งไม้เท้า The Moon โอเค ไพ่อยากจะบอกว่าเนี่ย สี่ไม้เท้า ห้าเหรียญ The Empress สองถ้วย Temperance นะคะ คือเขาคนนี้เป็นคนที่คุณต้องการมาตลอดไม่ใช่หรอ คือคนที่คุณอยากจะอยู่ด้วย คือคนที่คุณรัก คือคนที่คุณอยากจะมั่นคง แล้วคุณก็รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคนนี้ ถ้าตัดด้านนี้ออกไป ด้านอื่นเขาก็มีสิ่งดีๆ อะไรดีๆ ไม่ใช่หรอคะ อืม คุณเป็นคนที่ทำให้ คุณเป็นคนที่สามารถมั่นคงกับคุณได้ เป็นคนที่สามารถอยู่กับคุณไปนานๆได้อะไรได้ แล้วตอนนี้เขาก็กลับมาแล้วเนี่ย ไพ่ก็บอกว่าตอนนี้เขากลับมาแล้ว เขาค่อนข้างที่จะกลับตัวกลับใจ ค่อนข้างที่จะเป็นคนใหม่แล้ว ตอนนี้เขากลับมาหาคุณ เขาไม่มีอะไรจะให้คุณนอกจากความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ เขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัว เขาพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเอง ให้มันดีขึ้น อะไร ให้มันอะไรขึ้นนะคะ อืม ไพ่อยากบอกว่าให้คุณให้อภัยเขา แล้วเริ่มต้นใหม่เถอะ อะไรเถอะ ให้อภัยเขา ให้อภัยตัวเองนะคะ ค่อยๆแบบ นิดนึงนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันอะไรกันเนาะ เพราะว่าเขาตอนนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงเหมือนกัน เพื่อที่จะให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิม อะไรเป็นเหมือนเดิม เพราะสถานการณ์ตอนนี้อย่างที่อุ้มเล่าไปเมื่อกี้เนาะ มันค่อนข้างจะแบบ ตึงเครียดไปสักนิดนึงนะคะ อืม ยังไงก็แบบว่าอยากจะให้ดาวกันลงนิดนึง อะไรนิดนึง มอบความหวานให้แก่กัน อะไรให้แก่กันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอะไรยังไง เอาเรื่องอะไรมาพูดให้คุณฟัง ก็คือว่าใช้สติหน่อยก็แล้วกันเนาะ ฟังหูไว้หูเนาะ อย่าคิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆ อะไรเก่าๆที่มันผิดหวัง ที่มันเคยผ่านมา เรื่องราวพวกนี้อย่าไปคิดถึงมันอะไรมัน ให้คิดถึงเรื่องปัจจุบันนี้ เรื่องอะไรนี้ มองเขาคนนี้นะคะ มองแต่เขาคนนี้ โฟกัสแต่เขาคนนี้อืม มองดูแล้วกันว่าเขาคนนี้เอาความจริงใจไหมคุณจริงไหมอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปจับผิดจ้องทุกฝีก้าวอะไรอย่างนั้น ไม่สมควร ไม่ ไม่สมควรเนี่ย มันไม่ถูกต้อง เออ มันไม่ ไม่ถูกต้องเหรอ เออ เออ มันไม่อะไร มันไม่อะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> ทุกคน นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคน กดไลค์ กด subscribe ให้อุ้มนะ ขอบคุณที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ ใครสนใจดูดวงกับอุ้ม อุ้มทิ้งรายละเอียดไว้ทางใต้แล้ว ใต้ description box เนาะ ยังไงก็อย่าลืมคลิกลิงก์ไปดูนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ กด subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย